ไปคุยกับท่านรองอธิบดีกรมบัญชีกลางและท่านโฆษกกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะครับท่านทิวาพรผาสุขครับท่านโฆษกครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับท่านโฆษกทราบว่ามีมิจฉาชีพแอบอ้างกรมบัญชีกลางเยอะเลยเหรอครับท่านครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังเยอะมากค่ะ ระบาดอย่างหนักเลยค่ะ
ถือว่าระบาดเป็นโรคระบาดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
บรรดาข้าราชการที่เกษียณอายุผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุนะครับโทรมาโอดโอยกับรายการเยอะนะครับว่ากรมบัญชีกลางจะมีบำเหน็จบำนาญตกค้างให้เพิ่มเติมเท่าโน้นเท่านี้ดีใจใหญ่กดลิงก์และให้ข้อมูลเข้าไปอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
สุดท้ายก็ถูกดูดไปหมดบัญชีเลยท่านเล่าให้ฟังหน่อยครับเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ ในส่วนของมิจฉาชีพที่หลอกผู้รับบำนาญเนี่ยค่ะ อาจจะด้วยคือเขาเข้าใจข้อจำกัดของผู้รับบำนาญนะคะ ว่าอาจจะไม่ได้แบบติดตามหรือว่าดูข่าวอะค่ะ มีผู้รับบำนาญหลายๆท่านนะคะ ซึ่งไม่รู้ข้อมูลว่าตอนนี้มิจฉาชีพกำลังระบาดอะค่ะ
ครับ
ก็จะมีการโทรศัพท์แจ้งท่านผู้รับบำนาญหรือทายาทของผู้รับบำนาญนะคะ ว่ามีบำนาญคงค้างจากกรมบัญชีกลางที่ยังไม่ได้จ่ายหรือบำเหน็จดำรงชีพอะค่ะ ซึ่งผู้รับบำนาญก็เข้าใจว่ามันเป็นความจริงอะค่ะ ก็ เขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดจะไปดำเนินการที่กรมบัญชีกลางก็ใช้ระยะเวลามากกว่า2เดือน แต่ถ้าเกิดให้เขาดำเนินการให้ก็ภายใน5นาทีอะค่ะ ผู้รับบำนาญก็หลงเชื่อว่าถ้าเป็น5นาทีก็ดีนี่ทำเลยทำอะไรก็บอกมาเลยตามขั้นตอนคือจะเป็นในรูปแบบแบบนี้เยอะเลยอะค่ะค่ะ
ครับ 5 นาทีไม่ได้เงินนะแต่เสียเงิน
ใช่ค่ะ5นาทีก็คือเขาก็จะให้ add ไลน์แล้วก็เพิ่มเพื่อน แล้วก็พอเพิ่มเพื่อนแล้วก็ให้เข้ามาเพื่อที่จะให้ปรับปรุงบัญชีเงินฝากโดยเขาก็เหมือนหลอกเข้ามาในเครื่องมือถือเราอะค่ะมารีโมทเครื่องของเราเองอะค่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็ดูดเงินไปอะค่ะ
ก็เรียบร้อยเลยนะครับแล้วปกติในกรมมันแล้วมันมีจริงไหมท่านบำนาญคงค้างบำเหน็จดำรงชีพแล้วมันมีจริงไหมสองตัวเนี้ยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ขอประชาสัมพันธ์เลยนะคะ เรื่องการจ่ายบำนาญหรือดำรงชีพนะคะ กรมบัญชีกลางไม่ได้มีการจ่ายเงินในส่วนที่คงค้างนะคะ การขอรับบำนาญหรือว่าบำเหน็จดำรงชีพนะคะ พอเวลาผู้รับบำนาญยื่นขอรับนะคะ กรมบัญชีกลางจะอนุมัติสั่งจ่ายเต็มจำนวนค่ะ จะไม่มีการแบ่งจ่ายนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครแจ้งว่ามีเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมบัญชีกลางมาแจ้งว่ามีบำนาญหรือว่าบำเหน็จดำรงชีพค้างจ่ายจากกรมบัญชีกลางเนี่ยคืออันนี้โดนหลอกแล้วค่ะ ก็คือไม่ควรสนทนาต่อนะคะ เพราะว่าข้อมูลพวกนี้ไม่มีอยู่จริงอะค่ะ
ไม่มีอยู่จริง 100% และบำเหน็จดำรงชีพแล้วครับท่าน
เหมือนกันค่ะบำเหน็จดำรงชีพเวลาขออนุมัตินะคะ เราก็จะอนุมัติให้เต็มจำนวนตามสิทธิ์นะคะ
ครับ
ไม่มีค้างไว้นะคะค่ะ
ไม่มีค้างนะเพราะฉะนั้นข้าราชการที่เกษียณนะครับถ้ามีการส่งลิงก์ไป ว่าท่านมีบำนาญตกค้างจะได้เพิ่มเติมอีก 6-7 หมื่นเท่าโน้นเท่านี้หรือมีบำเหน็จดำรงชีพนะ ไม่จริงหลอกลวงแอบอ้างกรมบัญชีกลางอย่าไปกดลิงก์อย่าไปทำอะไรกับคนเหล่านี้กดหูโทรศัพท์ทิ้งไปเลย
ค่ะ
นะครับกดทิ้งไปเลยนะนี่คือเรื่องที่เป็นการแอบอ้างและทำความเสียหายเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วโดยหลักแล้วกรมบัญชีกลางโทรไปหาเขาโทรไปหาข้าราชการประจำหรือข้าราชการบำนาญไม่มีโทรไหมท่าน
ค่ะคือนโยบายของกรมบัญชีกลางนะคะเราไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่โทรติดต่อผู้รับบำนาญแต่อย่างใดนะคะ การติดต่อกับเรื่องของบำเหน็จบำนาญนะคะกรมบัญชีกลางค่ะจะแจ้งที่ส่วนราชการต้นสังกัดนะคะ
ครับ
แล้วคนที่จะประสานไปที่ตัวผู้รับบำนาญก็คือจะเป็นส่วนราชการต้นสังกัดเท่านั้นนะคะที่จะติดต่อซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าบำเหน็จบำนาญของเราปกติได้รับปกตินะคะ ที่ถูกต้องต้องไม่มีใครติดต่อหาเรานะคะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีบอกว่าเจ้าหน้าที่ติดต่อมาเรื่องบำนาญซึ่งถ้าเราดูแล้วเงินบำนาญแล้วก็เข้าปกติอันเนี้ยให้นึกไว้ว่าอันนี้คือมิจฉาชีพนะคะถ้าดูรายละเอียดแล้วเอ๊ะบำนาญเราก็เข้ามาปกติเดือนที่แล้วก็เข้ามาอย่างเงี้ยไม่ควรที่จะคุยกับเขาต่อเลยค่ะค่ะ
ผมอยากจะให้ทาง ราชบัณฑิตหรือว่าใครที่เชี่ยวชาญภาษาไทยเนี่ยเปลี่ยนคำว่ามิจฉาชีพเนี่ยใช้คำว่ามิตรขึ้นหน้าเนี่ยฟังดูเหมือนดีนะท่านนะจริงๆ
<laughs>
<laughs> อาจจะต้องใช้คำอื่นไปเลยนะ มิจฉาชีพไม่ใช่มิตรแท้ไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่มิตรเทียมด้วยนะมิจฉาชีพหลอกลวงออนไลน์นะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ฝากเตือนไว้เรื่องแรกเรื่องที่สองเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
มีกลุ่มจะเป็นขบวนการหรือเปล่าครับที่ไปหลอกลวงคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เดือนละ300เนี่ยแล้วบอกว่าอ่ะมารูดกับเขาแล้วจะได้ของแถมเป็นน้ำมันบ้างอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นอีกครับเรื่องนี้ท่านครับ
ค่ะ ค่ะคืออย่างนี้ค่ะตอนนี้ก็เป็นอีกโรคระบาดหนึ่งอะค่ะที่มีรถเล่นะคะตะเวนไปตามหมู่บ้านนะคะเพื่อไปให้ผู้มีสิทธิ์ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซื้อสินค้าโดยใช้วงเงินของก๊าซหุงต้มอะค่ะเรามีวงเงินให้80
อืม
บาทต่อ3 เดือนนะคะ
ครับ
เขาก็จะมาล่อด้วยการให้ซื้อไข่ราคาถูกหรือว่าซื้อน้ำมันพืช1 ขวดราคา20 บาทโดยใช้วงเงินของก๊าซหุงต้มเนี่ยค่ะ โดยให้ชำระผ่านแอปถุงเงินของรถเล่นะคะซึ่งพอชำระ ค่าน้ำมันพืชหรือว่าไข่ไก่แล้วเรียบร้อยนะคะเขาก็จะแอบถ่ายรูปบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเราส่วนพินนะคะเขารับรู้ตั้งแต่ตอนที่เราบอกว่าให้ชำระเงินให้ตัดบัตรเพื่อชำระเงินค่าไข่หรือค่าน้ำมันนะคะซึ่งพอเขาได้2อย่างก็คือรูปหน้าบัตรกับพินหรือโค้ดที่สำหรับที่จะใช้ในการชำระเงินเนี่ยค่ะเขาก็จะเอาอันนี้ส่งไปให้กับร้านธงฟ้าซึ่ง
ครับ
ร้านธงฟ้าเนี่ยค่ะ ทุกเดือนนะคะเราจะมีวงเงินสำหรับซื้อสินค้าให้กับผู้มีสิทธิ์นะคะเดือนละ300เขาก็จะส่งไปที่ร้านธงฟ้าเครือข่ายนะคะเพื่อเอารูปกับพินนะคะไปเพื่อตัดวงเงินตัวนี้ที่จะเกิดขึ้นของผู้มีสิทธิ์นะคะ ตอนนี้จะเกิดขึ้นกับร้านที่สมมุติว่าเขาไปขายเขาไปรถเล่จังหวัด A นะคะแต่วงเงินที่โดนตัดนะคะจะเป็นผู้มีสิทธิ์ที่ไม่ใช่อยู่ในจังหวัด A นะคะจะเป็นจังหวัดอื่นๆนะคะซึ่งก็ตอนนี้ที่มีรถเล่ไปเนี่ยค่ะเขาก็จะส่งรูปกับพินนะคะไปให้ เครือข่ายของเขาที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเพื่อที่จะตัดวงเงินนะคะ
แสดงว่ารถเร่นี้กับร้านธงฟ้านั้นจะต้องเป็นพวกเดียวกัน
ใช่ค่ะก็คือน่าจะเป็นเครือข่ายนะคะซึ่งจริงๆแล้วเวลาเรารับสมัครร้านที่จะรับชำระเรื่องส่วนลดก๊าซหุงต้มเนี่ยค่ะเราไม่อนุญาตให้เป็นร้านรถเล่นะคะตอนสมัครอะค่ะจริงๆกรมธุรกิจพลังงานนะคะก็มีหลักเกณฑ์ชัดเจนนะคะการที่จะสมัครเป็นร้านที่จะชำระก๊าซหุงต้มต้องเป็นร้านที่มีตัวตนแน่นอนตอนสมัครก็มีรูปร้านมีร้านแน่นอนค่ะแต่พอเวลาสมัครไปแล้วเนี่ยค่ะ เอาไปทำผิดนะคะก็คือไปทำเป็นรถเล่เพื่อไปตะเวนหลอกผู้มีสิทธิ์นะคะ
มีการร้องเรียนร้องทุกข์ไปที่กรมบัญชีกลางได้ตรวจสอบเรื่องนี้เราแจ้งความเราดำเนินคดีได้ไปบ้างไหมครับเพราะว่ามันก็น่าจะเห็นภาพชัดเจนว่ารถพวกนี้เร่ไป
ค่ะ
แล้วก็ไปรูดตัดเงินจากบัตรเนี่ยก็คืออีกจังหวัดหนึ่งซึ่งมันน่าจะตรวจสอบไม่ยาก
ค่ะ ค่ะจริงๆตอนนี้เรากำลังดำเนินการอยู่กลุ่มร้านที่มีพฤติการแบบนี้ค่ะเราดำเนินการอยู่แล้วเรากำลังร่วมกับตำรวจปอทนะคะเพื่อที่จะจัดการกับกลุ่มแรกนะคะซึ่งอันนี้เราจะดำเนินการในส่วนของที่เป็นส่วนกลางนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะให้คลังจังหวัดของเราอะค่ะดำเนินการในส่วนที่เป็นร้านที่อยู่ในภูมิภาคนะคะ เร็วๆนี้ค่ะเดี๋ยวเรา อาจจะต้องมีแถลงข่าวเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าเรากำลังดำเนินการเรื่องนี้อยู่อะค่ะเนื่องจากเป็นกลุ่มแรกที่กำลังจัดการกับ ผู้มีสิทธิ์ที่ไปหลงเชื่อเขานะคะทำให้โดนหลอกแล้วก็สิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์นะคะไปใช้ในการซื้อสินค้าในเดือนต่อไปไม่ได้อะค่ะเพราะว่ามันถูกหลอกไปแล้วอะค่ะค่ะ
จะเข้าข่ายโกงเงินหลวงไหมท่านเนี่ย เพราะว่าชาวบ้านยังไม่ได้เงินเลยนะแล้วเงินในบัตรก็คือท่านเป็นคนโอนเข้าไปกรมบัญชีกลางโอนให้ใช่ไหมท่านฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็นวงเงินสิทธิ์นะคะวงเงินที่เข้าไปในบัตรแล้วอันนี้จะเป็นวงเงินของผู้มีสิทธิ์แล้วนะคะถ้าเกิดกรณีแบบนี้ค่ะผู้เสียหายคือผู้มีสิทธิ์นะคะถ้าเกิดใครเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นนะคะว่าวงเงินเราหายไปอะค่ะสิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องแจ้งความนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่แจ้งความเราไม่มีคน
อืม ครับ
ร้องทุกข์กล่าวโทษนะคะตำรวจจะไม่สามารถดำเนินการใดๆได้เลยอะค่ะ
อืม
คือณตอนนี้ที่เราบอกว่าเรากำลังจะร่วมกับ ในส่วนภูมิภาคนะคะทั้งตำรวจปอท.ทางจังหวัดแล้วก็ พาณิชย์จังหวัดแล้วก็ธุรกิจพลังงานนะคะที่จะจัดการกับกระบวนการพวกนี้ค่ะที่กำลังแบบเหมือนแพร่กระจายอยู่หลายพื้นที่เหมือนกันนะคะ
ครับท่านครับงั้นผมเองก็ได้รับร้องทุกข์เรื่องนี้จากชาวบ้านหลายคนเหมือนกันว่า บัตรประชาชนที่ไปรูดสวัสดิการเดือนละ300เนี่ยไปรูดแล้วไม่มีเงินเลยเงินไม่เข้ามา2เดือนแล้วเขาใช้คำนี้นะว่าไม่เข้ามา 2เดือนแล้วเนี่ยทีนี้ก็มันมีข้อสันนิษฐานว่าไอ้การที่ไม่เข้าเนี่ยต่อมาหลังจากที่คุณลงทะเบียนบัตรและคุณได้เงินมาช่วงแรกคุณได้หลังจากนั้นเขาตรวจสอบย้อนหลังว่าคุณขาดคุณสมบัติเขาก็เลยไม่เติมเงินให้คุณแล้วมันมีเรื่องแบบนี้ไหมท่านหรือยังไงครับหรือว่าเป็นมิจฉาชีพล้วนๆเลย
ค่ะ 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 อันนี้จะเป็นมิจฉาชีพล้วนๆค่ะถ้ากรณีเราไปใช้สิทธิ์แล้วเกิดว่าเอ๊ะวงเงินเราหายไปนะคะ
อืม ครับ
อันนี้เราคือสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าวงเงินเราเนี่ย น่าจะถูกคนอื่นแอบอ้างสิทธิ์เราไปใช้แล้วค่ะซึ่งถ้าเกิดย้อนหลังกลับไปต้องอาจจะต้องนึกหน่อยว่าเอ้ยเราเคยไปซื้อสินค้ากับรถเล่หรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเคยซื้อสินค้ารถเล่เนี่ยให้มั่นใจเลยเนี่ยคือเราโดนเอาวงเงินสิทธิ์เนี้ยไปใช้แล้วเพราะว่าเขาแอบถ่ายรูปภาพแล้วก็เอารหัสของการชำระเงินจากบัตรของเราไปแล้วนะคะ
ครับ
วิธีแก้นะคะก็คือต้องเปลี่ยนรหัสเลยค่ะไปที่สาขาธนาคารกรุงไทยนะคะแล้วก็แจ้งเปลี่ยนรหัสเลยค่ะเพราะว่าถ้าการเปลี่ยนรหัสอันนี้เบื้องต้นนะคะเขาก็จะไม่สามารถที่จะเอาวงเงินสิทธิ์ของเราในครั้งต่อๆไปได้อะค่ะ
คือถ้าเราไม่ไปเปลี่ยนนี่เขาก็ไปรูดเอาทุกเดือนเลยใช่ไหมครับเพราะเงินจะต้องเข้าทุกเดือนเดือนละครั้ง
ใช่ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่เคยได้แล้วนะครับคุณจะไม่ถูกตัดสิทธิ์จนกว่าเขาจะยกเลิกบัตรแต่การที่เงินไม่เข้า2เดือน3เดือนให้สันนิษฐานว่ามิจฉาชีพ
ค่ะ มิจฉาชีพค่ะ
ดูดเงินคุณไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะค่ะ
ชัดเจนนะครับ
วิธีแก้ต้องเปลี่ยนพินก่อนเลยนะคะ
ถ้าใครที่โดนอยู่ตอนนี้รีบไปเปลี่ยนพินที่ธนาคารกสิกรธนาคาร
กรุงไทยค่ะ
กรุงไทยทุกสาขานะท่านนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไปเปลี่ยนเลยนะครับแล้วถ้าบัตรเขาเกิดบัตรเขาแต่บัตรประชาชนเนี่ยเนาะถ้าทำบัตรประชาชนใหม่ทำไงท่านครับ
ค่ะ ถ้าทำบัตรประชาชนใหม่เสร็จปุ๊บก็คือไปที่อำเภอนะคะเพื่อทำบัตรประชาชนใหม่หรือถ้าเป็นส่วนกลางในกรุงเทพอะค่ะทำบัตรประชาชนที่สำนักงานเขตนะคะพอทำบัตรประชาชนเสร็จแล้วปุ๊บต้องไป
ครับ
ยืนยันตัวตนที่ธนาคารก่อนค่ะธนาคารกรุงไทยอะค่ะยืนยันตัวตนเสร็จแล้วก็เราก็ให้กำหนดรหัสพิน6หลักสำหรับที่จะใช้ในการซื้อสินค้านะคะ
ก็คือกรณีที่ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงไปทำบัตรใหม่ซะเลยอันนี้ก็อย่างที่ท่านว่าแต่ว่าถ้าคนที่ บัตรครบกำหนดก็อาจจะไปทำบัตรใหม่ก็ต้องไปทำอย่างนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะค่ะ
ครับ
ส่วนการแก้ปัญหานะคะการแก้ปัญหาที่ จะเป็นการแก้ปัญหาในเชิงป้องกันนะคะในฝั่งของกรมบัญชีกลางนะคะเรื่องของ การชำระเงินโดยใช้ หน้าบัตรนะคะกับรหัสที่สำหรับตัดเงินนะคะในเดือนมีนาคมเนี่ยค่ะเราก็ จะปรับวิธีการในการชำระนะคะถ้าเป็นการชำระ ค่าสินค้าที่ร้านที่รับชำระด้วยแอปพลิเคชันถุงเงินนะคะจะต้องสแกนหน้าบัตรของผู้มีสิทธิ์จะต้องสแกนหน้าของผู้มีสิทธิ์ด้วยอะค่ะ พร้อมกับใช้รหัส6หลักอะค่ะคือไม่ใช่แค่สแกนแค่บัตรอย่างเดียวอะค่ะมีสแกนใบหน้าของผู้ใช้สิทธิ์ด้วยถึงจะตัดเงินจากวงเงินได้อะค่ะ
อันนี้ป้องกัน นี่ป้องกันมิจฉาชีพเลย
ค่ะค่ะซึ่ง
เอาบัตรคนอื่นไปรูดไม่ได้เลยนะถ้าไม่ตรงกันหน้าเจ้าของใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ดีมากครับท่านครับนี่แก้ที่ต้นตอ
ซึ่งเราจะเริ่มเดือนมีนาคมนะคะประมาณกลางเดือนมีนาคมค่ะเราจะเริ่มให้สแกนใบหน้าสำหรับร้านที่เป็นถุงเงินนะคะส่วนร้านที่เป็นเครื่อง
ครับ
EDC วิธีการยังเหมือนเดิมค่ะก็คือใช้บัตรกับรหัส6หลักอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าอันนั้นเขาอยู่บนตัวเครื่องนะคะซึ่งมันไม่สามารถที่จะตัดจากภาพได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นถุงเงินเนี่ย
ครับ
มิจฉาชีพใช้รูปภาพเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้สแกนใบหน้าผู้มีสิทธิ์เพิ่มอีกอย่างหนึ่งค่ะเพื่อให้สิทธิ์ของเราไม่โดนถูกขโมยไปด้วยอะค่ะค่ะ
ครับงั้นขอแจ้งสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ไปซื้อของรถเล่แล้วต่อมาเงินในบัตรมันหายไปทุกเดือนทุกเดือนก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ต่อไปอีกเลยให้ไปแจ้งความโรงพักใกล้บ้านท่านแจ้งความดำเนินคดีเลยนะให้เจ้าหน้าที่เขาสอบหาเนาะแล้วก็สองก็คือว่ารู้ตัวแล้วล่ะนะครับว่าอ๋อมันมาไม้นี้นะครับจะไปเปลี่ยนบัตรประชาชนหรือไปเปลี่ยนพินโค้ดใหม่ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศเพื่อในเดือนถัดไปเราจะได้เงินกลับคืนมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วที่แจ้งความไว้ก็จะได้ให้กรมบัญชีกลางจัดการกับมิจฉาชีพกลุ่มนี้พ่อค้าเร่พวกนี้กับร้านธงฟ้าที่รวมหัวกันเพราะว่าทำคนเดียวไม่ได้ต้องปรบมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนะท่านนะ
ค่ะค่ะ
ขอคำถามสุดท้ายครับท่านครับ มีข้าราชการที่ไปรับเงินเดือนสองรอบสักกี่รายครับท่านครับทั้งหมดทั้งประเทศมีข้อมูลไหมครับ
จริงๆจริงๆจำนวนไม่ใช่เป้าหมายนะคะ
ครับ
วิธีการที่เราปรับเงินเดือน2รอบนะคะในฝั่งของกรมบัญชีกลางนะคะเราทำเพื่อมีระบบทางเลือกให้สำหรับ คนที่จะเป็นข้าราชการในอนาคตด้วยค่ะสำหรับคนรุ่นใหม่อะค่ะซึ่งอนาคต
ครับ
เขาที่รับราชการแล้วเขาอาจจะแบบอยากรับเป็นเงินเดือน2รอบหรือรอบเดียวเราเป็นทางเลือกมากกว่าที่เราพัฒนาระบบจริงๆจำนวนไม่ได้เป้าหมายของเรานะคะ
อืม
คือ การบริหารการเงินของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีระบบเงินเดือนสองรอบก็จะรองรับทั้งข้าราชการที่มีสภาพคล่องแบบเยอะๆเขาก็รับเงินเดือนรอบเดียวหรือข้าราชการบางท่านอาจจะมีภาระเยอะอาจจะแบบขอรับเป็นสองรอบดีกว่า
ครับ
เพื่อให้แบบการใช้ชีวิตหรือของการบริหารการเงินของเขามีความสะดวกคล่องตัวขึ้นนะคะ
ครับ
นะคะค่ะ
ได้ครับท่านครับขอบพระคุณนะครับท่านครับถ้ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนในความรับผิดชอบดูแลของกรมบัญชีกลางฟังชัดๆถนอมจะให้ยินดีครับท่านครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณ ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับท่านโฆษกกรมบัญชีกลางนะครับท่านทิวาพร ผาสุขครับคุณผู้ชมครับก็เป็นประโยชน์อย่างน้อยก็ ผู้ที่ถือบัตรอยู่14ล้านคนรู้แล้วบอกต่อด้วยนะอย่าไปเอาบัตรไปซื้อของจากพ่อค้าเร่เป็นอันขาด ซึ่งพ่อค้าเร่ไม่ได้เป็นคนไม่ดีทุกคนนะ ผมเชื่อว่าพ่อค้าเร่ก็เป็นคนที่สุจริตหาเช้ากินค่ำปกติ แต่ว่ามีคนที่เนี้ยที่มีถึงขนาดกรมบัญชีกลางเขาออกมาเตือนเนี่ย พอเดือนถัดไปปั๊บเนี่ยเอ้า เงินไม่มีอยู่ในบัตรเกิดอะไรขึ้นตอนแรกเขาก็ไปหลงเชื่อว่าอ๋อสงสัยเราขาดคุณสมบัติกรมบัญชีกลางรัฐบาลก็เลยตัดเงิน300 บาทของเราไปไม่ใช่เลยครับมิจฉาชีพมันเอาไปฮะต้องแจ้งความดำเนินคดีนะ ไม่ใช่ไปลงบันทึกประจำวันไว้กับร้อยเวรแล้วไม่ทำอะไรต่ออย่างนี้ไม่ได้นะย้ำว่าต้องดำเนินคดีให้ตำรวจสืบหาตัวซึ่งสืบหาได้อยู่แล้วนะครับว่าเงินจากบัตรเรามันไปเข้าร้านธงฟ้าร้านไหน ได้อยู่แล้วครับนะต้องเอาคนพวกนี้เข้าคุกให้ได้